สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเกดก็อยู่กับเคลร์สิบเก้าของเรานั่นเองนะคะ หรือว่าน้องหมาฮัสกี้เราอยู่กันในโลกที่แบบมีแต่ dripleaf
กดติดตามและกดกระดิ่งกันหรือยังคะ อย่าลืมกดกันนะ
อีใบที่มันแบบว่าถ้าขึ้นไปยืนคือจะร่วงตายได้อะ
เป็นแบบนี้นะคะ
เช่นแบบอย่างนั้นอะเอออย่างนั้นอะเอ้ยอย่าทำให้เพื่อนมันหายไปแล้วฉันจะเดินเฮ้ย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 เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
แต่พื้นมันกลับมาพื้นมันกลับมาโอเคเพื่อไม่ให้มันเป็นการยากจนเกินไปนะคะเราก็จะมีแบบเป็นของเริ่มต้นให้กันสักเล็กสักน้อยนะคันเบ็ดนะคะถ่านหิน นี่แล้วก็ ไฟแช็กแล้วก็พวกอุปกรณ์แบบเริ่มต้นทั้งหมด เราก็จะเอาหินกับไม้ไว้ตรงนี้ก่อน ชึบชึบโอเคเรียบร้อยก็ประมาณนี้แล้วก็มีน้ำมีลาวาด้วยเพราะเกมไม่แน่ใจว่ามันจะมีลาวาให้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวขอทำไม้อะไรสักเล็กน้อยก่อน ชุบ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 โอเคทำไม้มาแล้ว อ่ะ แล้วก็เออเนี่ยมีคนทำเตรียมแล้วเตรียมแล้วเดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านทางนู้นคือแบบมัน generate มาเจอหมู่บ้านทางนู้นพอดีแบบโชคดีมากเดี๋ยวเราวิ่งไปหมู่บ้านกันละกัน พร้อมไหม
มีมี
ไปแล้ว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 ว้าวจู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 วิ่งกระโดดเท่ากับไววิ่งกระโดดเท่ากับไววิ่งกระโดดเท่ากับไวฉันเจอหมู่บ้านแล้วฉันดีใจเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเรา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 
มีไปก่อนเลยครับ หนูวิ่งตามหลังมีไม่ได้เลย
แล้วในบ้านมันจะเป็นยังไงวะถ้าอย่างนั้นอะเราจะอยู่ยังไงกันดีวะเนี่ยโอ้ยเครียดเครียดแล้วอะเครียดตั้งแต่แบบยังไม่ทันจะเจอแล้วเอาไงดีวะเนี่ยเฮ้ยฉันเจอฉันเจอที่อยู่ฉันเจอที่ยืนอยู่ บ้านมีเตียงโอเคจบเดี๋ยวก่อนตรงนี้เราจะอยู่ยังไงฮึบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้หนูรอแล้ว
หนูอยู่ไหน
หนูต่อบล็อกนี่หนูอยู่บนเตียง
ฮึบเอ้ยฉันอยู่นี่ฉันรอดฉันก็อยู่ตรงนี้โอเค
โอ้
ฉันฉันควรที่จะเอานี่มาว่ะ โอเค
โดดเตียงยังไงล่ะที
แล้วหนูจะโดเตียงไงอะลูก
นั่นน่ะสิคะ
วิแล้วอย่างนี้
รู้ว่าเสียงแต่คงตกขอไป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 หนูหนูได้แล้ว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 นี่สวัสดีค่ะ
อุ้ย ตีได้ไหม ตีไม่ได้อะตีระฆังไม่ได้อะ
สวัสดีค่ะ
ไปไหนหนูจะไปไหนหนูไปไหน
มาเอาเตียงให้มี
ได้เตียงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวฉันขอไปดูสิทางนู้นทางนู้นคืออะไรทางนู้นใช่เตียงหรือเอ้ยฉันอุ้ยมันกล่องว่ะเฮ้ยมันมีกล่องอยู่ตรงนี้ว่ะชึบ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 ดึบ
หนูได้เตียงของหนูแล้ว
โอเคในกล่องมีอะไรในกล่องมีแอปเปิลเออเอามาก่อนละกัน
อุ้ย
มีมันฝรั่งโอเคเอามาก่อนละกันแล้วก็มีเตียงนะคะ
ไข่เขียวเขียว
โอเค ชึบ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 ฉันว่าเราต้องเราต้องทำแอ่งน้ำสักนิดนึงอ่ะเพราะว่า เอ๊บโอเคอยู่ตรงนี้ได้ไหม เออเออเออ เราทำแอ่งน้ำกันแถวแถวนี้ดีกว่า
อุ้ย
นี่ฉันมีที่ยืนแล้วเธอเห็นที่ยืนฉันหรือเปล่า โคตรเท่เลยดูที่
พี่พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ดี
อ้าวเดี๋ยว
<laughs>
พี่อยู่ด้วยหนูอยู่ด้วยหนูอยู่ด้วย
อยู่กันหลายคนได้เหรอ ลงมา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 
ลงไม่ได้พี่เต็มแล้ว
เต็มแล้ว อ่ะนะชึบชึบชึบหายากซะด้วย อึบอึบอึบ
ไม้ก็หายากนะพี่
อ่ะนี่บ่อนี้เอาบ่อประมาณนี้ได้ไหม
ทำหมดแล้ว
อ่ะ ทำน้ำยังไงให้เป็นน้ำ Unlimited Edition
วางตรงมุมครับ
มุมหนูวางเลยลูกอ่ะ
วางตรงมุมครับ
โอเค เรามีผู้ผู้ทำแล้ว ชุบชุบเออ เรามาตกปลากันดีกว่า โอเค โป๊ะ
แค่นี้ได้ไหมนะ
ตกได้ไหมนะตกได้ไหมนะตกได้ไหมนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ เราจะตกปลาได้ของ โอ พี กันได้เองเออ นี่แหละเป็นสิ่งที่เราจะอยู่ได้แค่นั้นแหละเออ ทำไมฉันได้อะ
ตกให้กันเองอ๋อเบ็ดเบ็ดเบ็ดของหนูมาอยู่ตรงนี้แล้วเบ็ดของนี้อยู่ตรงหนูเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเออตรงนี้ตรงนี้ ฉันยืนตรงนี้ฉันยืนตรงนี้ฉันตรงนี้ฉันจะยืน <laughs> ฉันยืนตรงนี้แหละฉันจะยืน
<laughs> มีปลาแตกตื่น
เออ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  เอออุ้ยไม่เอ้ยหวาดเสียวมากเลยอ่ะ ทำไมไม่เห็นมีเอ้ยอะไรเออเฮ้ย
เอาหนูของหนู มีเราอยู่กับคนละบอร์ด
ได้เหรออยู่คนละบ่อได้เหรอ ฉันได้อีเตอร์ไม้นะเนี่ยเนี่ย
ได้เลย อุ้ยแล้วหนูจะใช้หินทำไมเนี่ย
เออเห็นไหมเห็นไหมเข้าใจใช่ไหม <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปตกให้ได้ของดีๆก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยสร้างไปนรกกันนะคะฉันนั่งตกปลาแล้วก็มีที่ทิ้งขยะเอ้ยทำไมเขาได้กางเกงแล้ววะ น่าอิจฉาจริงๆเลยฉันอยากได้กางเกงบ้างอ่ะขอแบบเสื้อผ้าหน้าผมแบบครบเซตได้ไหมขอหน่อย ขอหน่อยปลากินเร็วๆสิปลาปลาปลากินเร็วๆ ปลา
มีต้องบอกว่าให้กางเกงกินเบ็ดนี้
เออเกงเกงกินเบ็ดใช่เหรอวะ
<laughs> ปลามันไม่ขึ้นมาเลยอะพี่
เอาแล้วแล้วเฮ้ย เฮ้ยฉันได้ดาบอะไรไม่รู้ ก็ได้อยู่มั้ง นอนกันเถอะฉันว่าน่ะเออโหเร็วเร็วเร็วกว่าฉันเยอะ
ได้
เร็วเร็วกว่าฉันเยอะเลย <laughs> เฮ้ใช่ปะฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิงมันก็บุ๋งบุ๋งอยู่นะ
หลับก็ตื่น
บุ๋งบุ๋งบุ๋งเฮ้ยแล้วเอ
โอ้ ได้แล้ว
อดาบไม้เอามาทำไมวะ
หาลูกธนูต่อครับ
โยนทิ้งไป เราลงนรกเพื่อจบภารกิจนะคะทุกคนเพราะว่ามันมันไม่สามารถที่จะไปแบบปราบมังกรได้แน่นอนเพราะว่าโลกแบบนี้มันมันไปไม่ได้นะคะเราก็จะไปปราบเบรด เพื่อจบภารกิจของเราในวันนี้
ไม่ต้องนอนก็ได้นะ
ฉันว่าอีกรอบนึงเราไปดีกว่านอนนอนมาเราควรนอนนะจ๊ะมันดึกดึกดื่นดื่นแล้วนะจ๊ะเออไปนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
โอ้มีเพิ่งสองทุ่มเอ
สองทุ่มเองเลยมานอน
ง
นอนได้แล้วดึกแล้วตอนนี้ฉันชอบอะไรที่มันแบบสว่างสดใสฉันกลัว monster มันมากิกกัดตูดฉันเข้าใจปะเฮ้ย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 
อ๋ออันนั้นหนูเอาไปเอง
โอ้ยตกใจโอ้ยใจหายแวบฉันนึกว่าเอ่ออี dripleaf มันดูดดูดเรา
ยังไงนะพี่
เดี๋ยวฉันทำไฟแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
นี่เรามีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ฉันไปนรกมันมืด
อ๋อ
มืดปะวะ
เอ๊ะคำถามนี้ในนรกมันจะมีแต่ใบดีเลยนะ
เออว่า
ไม่น่ามีมั้ง
หวาดระแวงแล้ว เออกดนอนด้วยก่อน Let's go ทุกคน let's go อุ๊ยหิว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 เลยกินก่อน เดี๋ยวกลับมานะจ๊ะหมู่บ้าน เอาล่ะ เฮ้ยกลัวกด shift ไว้ก่อนกด shift ไว้ก่อนกด shift ไว้ก่อนเลย เอ้ยนรกขอให้เออโอเค้
โอ ไม่มี
งั้นเดี๋ยวเราออกไปตามปราบ ตามล่าหา ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามองหน้าเขาอย่ามองหน้าเขา ออกไปตามล่าหาเบรดสิ
ไม่ต้องการ
เบรดสิ เบรดอยู่ไหนสิ ชิ ชุบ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 ว่าต้องไปทางนี้เชื่อฉันเพราะพื้นมันเป็นมนืดขนาดนี้ อุ้ยระวังไฟนะลูกระวังไฟ ชุบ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 แล้วเราจะไปกันยังไงวะเนี่ย
โดดดึงดึงอู้อู้อะ
โหจะตายไหมอะ
ไม่ตายครับ
แน่นะ
ใช่ครับ
โอ้โหเกือบเหมือนกันแหละ โอเคไปมาขึ้นมายังไป เราต้องหาให้เจอ
ดึงดึง
โอ้ยยังพื้นมันหนืดไม่จบจากอีพื้นมันหนืดนี่สักทีนี่
ดึง ดึง
โอ้ยเนาะ เฮ้ยเหมือนเจอปะวะน่ะเฮ้ยเจอเจอเจออุ้ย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 บแต่แบบว่าดีใจหลั่นล้าแม่งเอ้ยติดไฟเลยติดไฟเลยเฮ้ยนี่ไงเจอจริงเจอจริงโอ้โหปราสาทปราสาท
อุ้ย แบทแมน โอ้ใกล้ประตูใกล้ประตู
โอ้โห โอ้โหโอ้โหอยู่ตรงประตูเลยอยู่ตรงประตูเลยวางน้ำดิวางน้ำวางน้ำ
ครั้งแรกที่ ไม่มีมีถึงมีก็วางไม่ได้
ไม่มี โอ้โห ไงดีวะ
ไหนมี
ต่อไปต่อไปต่อไป ทำไมของมันเข้าหัวฉันนะฉันอยากรู้เลย
เอ๊
เอ๊ เอ๊ะไปนะทางนี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยชัดเจนมาก
อุ้ยอุ้ยเสียงชัดเลยเสียงชัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างล่างมีกล่องข้างล่างมีกล่อง
อุ้ยข้างล่างมีกล่องค่ะ
มันมีกล่องอะไรอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรเลยอุ้ยอุ้ย
โอ้
ฉันได้ยินเสียงมันจริงๆนะมันโหยหวนอยู่ข้างๆหูอะเห็ดเต็มเลย โอ้ยในที่สุดฉันก็มีพื้นดินให้เหยียบแบบ แบบ ฟินฟูเฟ่ฟุ้มฟุ้มทางนี้ปะวะ
ไม่ต้องระแวงแล้ว
นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า ฮันแน่ ฮัน
มีเสียงชูชาไหมคะ
เฮ้ยแต่ฉันว่ามันต้องขึ้นด้านบนปะนี่เราลงมาไม่หยุดเลยนะ อย่างนี้หรือเปล่านี้หรือเปล่าเออ
เอ้ยเสียงชูชาเสียงชูชามีเสียงชูชา
ไม่มองก่อนเลย อุ้ยอุ้ย
เสียงชูชามี
เสียงชูชาเหมือน
เสียงชูชา ชูชา ชูชาอยู่ข้างบนชูชา
พูดทีเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะมีมีเราจะไปกินหมูกระทะกันอะไรเงี้ย
ชูชา
หิวเลย
ชูชาหายอีกแล้ว
ชูชาหาย
อ่ะนี่ไงเสียงอ้าวหรือมันไม่ได้อยู่ข้างบนมันอยู่ตรงนี้
<coughs>
อ๋อนี่ไงนี่ อยู่ตรงนี้นะ
ไหน
แต่เอ๋ แต่เองอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเจอกล่องเจอกล่องเจอกล่อง เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
เสียงมันชูชา
เก็บก่อนเก็บ
พุทธ
อ๋อมีทองมีอะไรนิดหน่อยเนาะ
พุทธพุทธพุทธอ๋อนี่ไงโผล่มาแล้ว
ทางตันทางตัน
นี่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 มันโผล่มาตัวหนึ่ง
ไหนไหน ไหนอ่ะ อ๋อนั่นไง
มันชูชา
ว่าไงเพื่อนว่าไงว่าไงเออเอาไม่ drop เลยอะ ภารกิจไม่สำเร็จเพราะไม่ยังไม่
อ้าวนั่นไงมี
drop เลยอะ ไหนไหน ไหนวะเออไหนเฮ้ยทำไมเธอติดไฟอะติดไฟไปได้ยังไงอ๋ออยู่ในรูมันอยู่ในรูโอ้มันมันอยู่ในรูนี่เอง
โอ๊ย มันอยู่ในรูมี่มันอยู่ในรูมี่
อ๋อมันอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวขอดอกสักอันหนึ่งจะได้จบคลิปไง
อ๋อนี่ไงกรงอยู่นี่
เอ้ย drop แล้ว drop แล้ว drop แล้วเย้
นี่โอ๊ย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 
จบคลิปแล้ว ย่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ย่า ย่าเย้ได้สองอันเลย สุดยอดไปเลยย่าย่า
ไม่ต้องคนสุดท้าย
เย้ drop แล้วโอเคค่ะทุกคนยังไงวันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทุบแม่งก่อนเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์โปเกสแปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ